ค่ะวันนี้น้องออกัสจะมาเล่น กระดานต่อต่อไม้นะคะ
อ่าหยิบมาเลยค่ะ จะเอารูปอะไรมาวางคะ
นี่นะคะ
อันนี้อะไรคะ อันนี้ตัวอะไรคะ
รูปตัวหมี
หมีแพนด้าใช่ไหมคะ
หมีแพนด้า
โอเค ต่อไปค่ะ อ่า อันนี้อะไรคะ ไหนชูขึ้น ยกขึ้นโชว์หน่อย อะไรคะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหรอคะ ไหนสตรอเบอรี่อยู่ตรงไหนคะ
อย่างนี้
โอเค วางเลยค่ะ ต่อไปอะไรคะ
ต่อไป
อ่า
กล้วย
กล้วยเหรอคะโอเค
ภาษาภาษาอังกฤษว่าปั๊บบานาน่า
โอเค เก่งจังเลยค่ะ
ต่อไปชีราฟ
ยีราฟเหรอคะ
นี่
โอเค
ไปองุ่น
ต่อไปองุ่น โอเคค่ะ